สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆ สมาชิกแฟนเพจหรือว่าแฟนเพจเนาะ ดร.วาว Sport Expert นะคะ ที่ติดตามและให้กำลังใจและใครๆที่เข้ามาช่วยแชร์แบ่งปันไอเดียดีๆ ที่วาวลงในช่วง เจ็ดโมงเช้าของทุกๆวัน ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของคลิปวิดีโอวันนี้แวะมาทักทายที่หายไปสองอาทิตย์แบบไม่ค่อยสบายนะคะ ก็วันนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วสามารถทักทายกันได้ หรือใครยังไม่ได้เข้ามาช่วงนี้ไม่เป็นไร โอเค ก็ถือว่าไปฟังย้อนหลัง วันนี้วาวจะมาพูดถึงในเรื่องของเอ่ออ่ะใครเข้ามาแล้วทักทายได้ ว่ากำลังจะมองถึงในเรื่องของกระบวนการคิด หรือเราจะเห็นว่าผลผลิต หรือเอาพุตที่ออกมาให้เราเห็นในทุกวันในทุกเรื่อง ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะเรื่องของกีฬา หรือเรื่องของอะไรก็ตาม ในเรื่องของงาน ในเรื่องของสุขภาพ ในเรื่องของเอ่ออาหารการกิน มันเกี่ยวข้องหมดนะคะ โอเค ได้ยินเสียงชัดไหมคะ เดี๋ยวระหว่างนี้ขอช่วยให้ทุกคนและตัววาวเองก็กดแชร์ วันนี้พบกันแบบเบาๆ เพราะวันนี้กำลังจะบอกว่าเราสามารถทุกคนสามารถที่จะผลิตตัวเองให้มันเป็นคนที่มีคุณภาพ ผลิตในเรื่องของสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเรา นี่คือด้วยความปรารถนาว่า คุณเชื่อไหมว่าเวลาของคนเรามันไม่ได้เยอะ โอเค เวลาของคุณก็ไม่ได้เยอะกว่าของวาว และของวาวก็ไม่ได้เยอะกว่าของคุณ แต่เราจะเอาเวลาที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยให้มันเกิดมีคุณค่าให้กับตัวเอง มีคุณค่า มีความหมาย มีความสุขในแต่ละวันยังไง โอเค ก่อนอื่นก็ขออนุญาตกดแชร์ให้กับ ให้เพื่อนๆได้ได้เข้ามาติดตามเพจ ดร. Wow Sport Expert กันมากขึ้นนะคะ และระหว่างนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วก็ทักทายมาว่าจะไม่ คือเวลาไลฟ์เนี่ยเราใช้มือถือใช่ไหม บางครั้งมันจะไม่ไม่เห็นว่า เอ๊ะ มีใครเข้ามาบ้างก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์มานะคะ เพื่อที่เราจะได้ รู้จักกันหรือใครเป็นสมาชิกใหม่ก็เข้ามาเลยค่ะ Welcome ทุกคนนะคะ ถือว่า เอ่อเป็นเพจที่ เราแบ่งปันไอเดียดีๆ เราแบ่งปันสิ่งดีๆ นั่นคือความปรารถนาดีคือ เอ๊ะ ทำไมต้องทำ ทำ ทำทุกวัน ทำไมต้องคิดคอนเทนต์ทุกวัน มันสนุกอ่ะ มันอยากทำ เราก็เลยทำโดยที่ปราศจากจากเงื่อนไขว่าฉันทำเพื่ออะไร เพราะฉันมีความสุข ฉันอยากจะทำ ก็แค่นั้นเอง แล้วหลายๆคนสามารถเอาเวลาว่างหรือหลายคนมีของดีอยู่ในตัว คุณสามารถที่จะอะไรแบ่งปันให้กับคนอื่นว่าว่า เอ้ย อันนี้มันก็เป็นสิ่งดีๆนะ โอเคไหม ดังนั้นของดีของทุกคน แค่วันนี้ทุกคนแค่คิดว่า เฮ้ย คนอื่นจะคิดยังไงวะ ถ้าฉันจะมาพูด หนึ่ง สอง สาม สี่ คนอื่นจะสนใจไหม คือถ้าอย่างนั้นเราจะไม่กล้าที่จะลงมือทำอะไรสักอย่างนะคะ ระหว่างนี้ว่าขออนุญาตพูดไปด้วยนะคะ แล้วก็ขออนุญาตกดแชร์ไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆเข้ามาติดตามนะคะ เอาละแชร์เพจสตอรี่นะคะ ทุกคนเข้ามาได้เลย อ่า โอเค เดี๋ยวขออนุญาตอีกสักสองสามแชร์นะคะ อ่า โอเค ใครพร้อมแล้ว วันนี้เราจะรู้ว่า เราจะพูดถึงในเรื่องของคิดให้เป็นระบบ วันนี้ถ้าเราคิดอะไรให้เป็นระบบทำอะไรให้เป็นระบบ เราจะสามารถรีเช็คตัวเองได้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้มันมีที่มาที่ไป มันมีจุดด้อยจุดบกพร่องอะไรตรงไหน ทุกคนก็สามารถที่จะหาทางออกได้ ปอยจะยกตัวอย่างก่อนที่เราจะเข้าสาระดีๆเนาะเราบอกว่าเฮ้ยในแต่ละวันเนี่ย ที่เราบอกให้คิดเป็นระบบคุณคุณจำไว้นะ คุณเอาไปใช้ในทุกๆกิจกรรม ทุกๆโปรเจกต์ทุกๆการที่เราจะสอนลูกเล่นกีฬาอะไรก็ตาม จำได้ไหมเราจะพูดว่า you are what you eat คือคุณ กินอะไรเข้าไป คุณก็จะเป็นอย่างนั้น ถูกต้องไหมนี่ก็ภาษาบ้านๆเนาะ คือว่าจะพูดภาษาที่มันเป็นอาจจะเป็นทฤษฎีแต่เอามาแปลงเป็นภาษาบ้านๆสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกุลดาวาวพูดถูกไหม <laughs> วาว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 อ่านชื่อถูกนะ ถ้าอ่านผิดขอโทษ คุณกุลดาวันนี้มีคอมเมนต์อะไรเขียนมาเลยค่ะวาววาวเป็นคนที่ชอบนะ ใครถามไอเดียดีๆ มันทำให้วาวพัฒนาตัวเอง และเราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะคะ You are what you eat คือคุณกินอะไรเข้าไป คุณก็เป็นอย่างนั้นจริงไหมสมมุติถ้าเรากินอาหารจังฟู้ดหรืออาหารขยะหรือพวกแป้งอะไรเยอะๆเอ่อของทอดเยอะๆ คุณว่าเราจะมีรูปร่างเป็นยังไง รูปร่างเราก็จะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์ โอเคไหม รูปร่างเราอาจจะแบบเออเป็นไปตามที่เรากิน แต่ถ้าใครกินอาหารที่เป็นสุขภาพ เนาะอาจจะกินอาหารที่ถูกตามหลักโภชนา รูปร่างคุณก็เป็นไปตามสิ่งที่ คุณกินถูกต้องไหมอันนั้นแหละคือสิ่งที่ว่าบอกว่า you are what you eat ดังนั้นเรามองถึงว่าเวลาเราฝึกลูกของเรา เวลาเรากำลังจะโฟกัสเรื่องกีฬา คุณมองอย่างนี้นะ มองว่ากำลังจะหาว่า มองถึงว่า input เอาเอาขอเป็นภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวจะแปลให้ฟัง ถ้ามองถึงว่านี่มันเป็น เหมือนเป็นทฤษฎีเลยแล้วกัน แต่จำง่ายๆ เดี๋ยว input process output หมายความว่า วันนี้ถ้าเรากำลังจะ สร้างผลลัพธ์คือสร้างนักกีฬาที่ดี คุณต้องบอกว่า ถ้าเราต้องการสร้างนักกีฬาที่ดี มีคุณภาพและฝีมือเจ๋งๆ มีทั้งคุณค่าและมีทั้งมูลค่าในอนาคตนะคะ เราจะทำยังไง เราจะทำยังไง เราเห็นภาพแล้ว เราจะเห็นภาพ ฉันอยากจะสร้างนักกีฬาสักคนหนึ่ง สวัสดีค่ะ คุณอ่อน คุณปอน คุณปอน สวัสดีค่ะ สบายดีนะคะ คุณปอน เราจะสร้างนักกีฬาสักคน คุณจะทำยังไง เราเห็นแล้วผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ แน่นอนคุณกลับมาดูว่า แล้ววันนี้ คุณมี input อะไรให้กับลูกนักกีฬาของคุณ เออ คุณมี input อะไรให้กับเขา input คือคุณกำลังจะป้อนอาหารสมองอะไรให้กับเขา คุณกำลังจะเอ่อ ให้เขากินอาหารเสริมหรืออาหารสมองหรืออาหารที่เป็นโภชนาการอะไรให้กับเขา ดังนั้น ถ้าคุณอยากให้ลูกคุณเป็นนักกีฬาที่เป็นระดับแชมป์โลก เป็นระดับโลก แต่คุณป้อนอาหารสมอง ป้อนเอ่อวิตามินที่มันไม่ใช่ที่ทำให้เขาเป็นนักกีฬาระดับโลก ดังนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์ถูกต้องไหม ดังนั้นวันนี้เรารู้แล้วเป้าหมายของลูกเราคืออะไร เราอยากเห็นผลลัพธ์หรือเอาพุตของลูกเราที่เป็นนักกีฬา ให้เขาเป็นหน้าตาแบบไหน เราจินตนาการได้แล้วอ่ะ ดังนั้นเราจะรู้ทันทีว่าวันนี้เราจะป้อนอะไรให้กับเขา โอเคไหม เราจะให้เขากินอะไร เราจะให้เขาเสพอะไร เราจะให้เขาคุยกับใคร เราจะให้เขาฝึกกับใคร มันจะมาเองโดยอัตโนมัติ เพราะเรารู้กระบวนการว่าเราผลลัพธ์เป็นยังไง ถูกต้องไหม ดังนั้นก็คือปัจจัยนำเข้า หรืออาหารที่เราจะป้อน อันที่สอง เดี๋ยวจะอธิบายในแต่ละอันแบบเจาะลึกอีกทีหนึ่ง อันที่สองคือ แล้วกระบวนการเขาเรียกว่า input process output จำไว้เลยนะ มันเป็นการคิดที่เป็นระบบ ถ้าอะไรที่คิดเป็นระบบ เราจะแก้ปัญหาได้ถูกจุด แต่อะไรที่เราคิดไม่เป็นระบบ เวลาเกิดปัญหา เราจะรู้สึกเฟลว่า เฮ้ย ปัญหาเนี่ยมันจะแก้ตรงไหนวะ แล้วปัญหามันก็จะเป็นปัญหา แต่ถ้าใครที่คิดเป็นระบบรู้ป่ะ คุณจะมีความเจ๋งยังไง มันจะทำให้ เอ่อ เขาไม่ได้มองปัญหาเป็นปัญหา แต่เขามองปัญหามันเป็น โอกาส มันเป็นความ challenge ความท้าทายของเขาในการที่จะลุยต่อไป นี่คือความคิดต่าง วันนี้เมื่อ คือวาวกำลังจะสอนให้คิดเป็นระบบ แต่ไม่ได้ให้คิดติดกรอบ โอเคป่ะ คือวาวเนี่ยเป็นคนคิดนอกกรอบนะ แต่ แต่ทำงานเนี่ย ทำงานเป็นระบบ ดังนั้นวิธีการคิดหรือ mindset ทั้งหลายเนี่ย มันจะไปด้วยกันอะโอเคไหม โอเค เรามาพูดถึงว่า input ของเราคืออะไร กระบวนการ กระบวนการในการที่จะพัฒนาเพื่อให้ input เนี่ย มันไหลไป เพื่อตอบโจทย์ ผลลัพธ์ที่เราต้องการ เพื่อตอบโจทย์ output ที่เราต้องการ โอเคไหม อันนี้ อันนี้พูดถึงกระบวนการตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยววาวจะเจาะลึกให้ฟัง <laughs> ระหว่างนี้ขออนุญาต เข้าไปดูขออนุญาตกดแชร์ด้วยนะคะ ตอนนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ฝากที่จะคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ใครต้องต้องการที่เขียนประเด็นคำถามอะไร เขียนมาใต้คอมเมนต์ได้เลย เพื่อที่เราจะ สามารถตอบจะตอบในไลฟ์ครั้งหน้าได้นะคะ โอเค ระหว่างที่รอเดี๋ยวขออนุญาตหาน้ำทานแป๊บหนึ่ง แต่การที่เราจะมี input ที่ดีเนี่ย บางครั้งตัวตัวเราเองเนาะไม่ว่าเราจะ ทำงานหรือเราจะให้ลูกนักกีฬาเนี่ยคุณคุณต้องมานั่งวิเคราะห์นิดหนึ่งว่าจะบอกเสมอแล้ว วิเคราะห์ ในเรื่องของ จุดอ่อนจุดแข็งของตัวเองแต่เวลาเราวิเคราะห์เสร็จเนี่ยให้โฟกัสจุดแข็งเพื่อให้จุดอ่อนได้ถูกพัฒนาจำไว้นะ สำหรับในวิธีคิดของวาวเนี่ย วาวจะไม่ค่อย ไปโฟกัสคือรู้จุดอ่อนนะแต่เวลาจะพัฒนาไปข้างหน้าจะไม่โฟกัสจุดอ่อนเพราะอะไรรู้สึกเครียดอะเครียดแล้วรู้สึกแบบไม่ดีไม่มีกำลังใจอะแต่ถ้าเรารู้จุดอ่อนแต่เราก็มีจุดแข็งอะแต่ว่าจะไปโฟกัสจุดแข็งว่าฉันมีอะไรดีฉันทำได้เวลาเราโฟกัสจุดแข็งว่าจะทำไงรู้สึก มีพลังรู้สึกตื่นเต้นแล้วรู้สึกมีรอยยิ้มอะแล้วมันก็จะทำให้แบบอ๋อจุดอ่อนที่เรามีเหรอโหยเดี๋ยวแป๊บเดียวมันก็พัฒนาได้อันเนี้ยมันคือบอกว่าเวลาเราวิเคราะห์ตัวเรามีทั้งจุดอ่อนจุดแข็ง รู้จุดอ่อนแต่โฟกัสจุดแข็งแล้วมันจะพัฒนาจุดอ่อนโดยอัตโนมัติสวัสดีค่ะครูจันยาสบายดีนะคะขอบขอบคุณมากนะคะที่มาติดตามเรา ระหว่างนี้ขออนุญาตไปแชร์ต่ออีกนิดนึงนะคะ โอเคเรามาดูว่าอย่างที่ว่าบอกว่าการที่เรารู้กระบวนการคิด หรือการคิดหรือการปั้นลูกเป็นนักกีฬาหรือพ่อแม่ผู้ปกครองหรืองานจ็อบอื่นๆเนี่ยถ้าเราคิดเป็นระบบคุณจำไว้เลยนะ input process output ดังนั้นวันนี้เรามองว่าเรามีจินตนาการแล้วว่าเอ๊ะเราอยากปั้นลูกเป็นนักกีฬา ในระดับไหนหรือนักกีฬาเองเนี่ยรู้ตัวเองแล้วว่าอยากไป เล่นกีฬาในระดับไหนเขาจะรู้ทันทีว่าเขาจะก็จะมาคุยกับพ่อแม่เนาะหรือเขาก็จะไปคุยกับโค้ชอะว่าฉันอยากเป็นนั้นอยากเป็นนี้มันก็จะทำให้ตัวเขาเนี่ยเออรู้ว่าจะป้อนอะไรนักกีฬาบางบางคนเนี่ยที่เขาเป็นอาชีพนะ เขานั่งคิดวิเคราะห์อย่างนี้นะเขาไม่ได้บอกว่ามาคิดวิเคราะห์ให้เสียเวลาเขาเอาเวลาตรงเนี้ยมาคิดเพื่ออะไรถ้าเรารู้จักกระบวนการตั้งแต่แรกอ่ะ มันจะพุ่งไปได้เร็วแต่ถ้าเราแบบ ไม่ได้วางแผนที่ดีอ่ะมันก็ เจอปัญหาเสร็จกลับมาสตาร์ทใหม่อย่างเงี้ยมันจะเสียเวลาโอเคไหมวางแผนให้ดีใช่ค่ะพัฒนาจุดแข็งนั่นคือสิ่งคือโฟกัสจุดแข็งเพื่อสิ่งที่เราจะพัฒนาอะไรมันก็พัฒนาได้เพราะมันมีพลังใจอยู่ข้างใน นะคะ ที่พูดถึงว่าทำไม พูดถึงในเรื่องของจินตนาการถึงเอาพุตถึงผลลัพธ์ จินตนาการมันมันคือนักกีฬาหลายคนนะวาวสรุปว่าเขาใช้ในเรื่องของหลักของจินตนาการคุณเคยเห็นไอน์สไตน์ถูกต้องไหมเขาเรียกว่า จินตนาการสำคัญกว่าความคิด คุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างอะเพื่อนๆคิดเห็นยังไง สามารถเขียนไปเลยนะว่าเฮ้ยมันเรื่องจริงหรือเปล่าว่าจินตนาการสำคัญกว่าความคิด ความฝัน จะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง ถ้าเราไม่มีจินตนาการว่าเออฉันอยากเป็นแบบนั้นฉันอยากเป็นแบบนี้ฉันอยากมีเป้าหมายเออเป็นนักกีฬาฉันอยากมีเงินสิบล้านฉันอยากมีสุขภาพดีถามว่าถ้าเราไม่มีจินตนาการตรงนี้เราอยากจะทำอะไรสักอย่างไหมฉันอยากเจอคนที่เรารักอะไรเงี้ย นี่คือสิ่งที่เราอยากอยากจะเป็น แต่จินตนาการนั้นจะเป็นจริงคือการที่คุณลงมือทำว่าจะยกตัวอย่างนักกีฬาสักห้าคนนะว่าในเรื่องของจินตนาการมันจะสัมพันธ์กับอะไรกระบวนการคิดไปสู่ความสำเร็จคือ input process output อย่างที่ว่าบอกถ้าเรามีจินตนาการเท่ากับ เรากำลังจะมีเป้าหมายเราอยากจะมีความฝันที่เราอยากจะเป็นอยากจะไปถูกต้องไหมดังนั้นอย่างอย่างเช่นอาร์โน ชวาร์เซเนเกอร์เรารู้เนาะว่าเขาเป็นใครเป็นนักตอนนี้เขาเป็นซูเปอร์สตาร์ ถูกต้องไหมแต่ตอนนั้นเขาเป็นนักเพาะกายก็มีมีคนหลายคนถามว่าเฮ้ยเขาเป็นนักเพาะกายแล้วเขาจะมาเป็นแบบ เอ่อซูเปอร์สตาร์เป็นดาราอย่างเงี้ยเขาจะทำได้เหรอ เขาบอกว่าเขาทำได้เขาบอกว่าเขาจะเป็นดาราซูเปอร์สตาร์ที่มีรายได้มากที่สุด โอเคไหมเขามองอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างเงี้ย ก็เลยมีคนมาถามเขาว่าเฮ้ยแล้วจะเป็นได้ไงเขาใช้หลักคิดตรงไหนเขาบอกว่าก็หลักคิดตอนที่เขาเหมือนเป็นนักเพาะกายนักกีฬาเพาะกายอ่ะ เขาก็ใช้วิธีอย่างเงี้ยในการที่เขาเห็นภาพความสำเร็จเขาในบนเวทีเขาได้รับความสำเร็จเขาก็เอาปรับใช้ตอนที่เขามาเป็นซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดถูกต้องไหมเขาก็พูดอย่างเงี้ยและปัจจุบันเราจะเห็นว่าเราเขาก็จะเป็นซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดที่มีรายได้สูงเช่นกันนี่ก็คือหลักในเรื่องของเขา imagine นะคะและอีกอันนึงอีกคนนึงเราจะเห็นว่า คีเลียนเอ็มบัปเบ้เป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสถูกต้องไหมเขาเนี่ยอยากเป็นนักฟุตบอล แบบในทีมที่สำคัญรู้ไหมว่าการที่มันมีเทคนิคหนึ่งที่เอ็มบัปเป้เนี่ยเขาเขาเขาใช้ในการที่ ทำให้จินตนาการหรือความฝันเขาเป็นจริง และวาวก็เอาวิธีนี้นะคือเขาอะติดรูป นักกีฬาที่เขาชื่นชอบเขามีไอดอลแล้วเขาก็ติดเขาอยากเป็น นักฟุตบอลที่เก่งเหมือนใครเขาก็เอารูปมาติด ติดแล้วก็ตื่นมาเขาก็จะเห็นใช่ป่ะห้องนอนนี่ก็เต็มไปด้วยรูปเลย รูปคนสำเร็จรูปที่เป็นไอดอลเขาเขาทำอย่างนั้นลองไปทำนะคะตอนนี้ในห้องนอนตรงเนี้ย ของวาวก็จะมี ไอดอลในแต่ละด้านของวาวเองตื่นเช้ามาเราจะเห็นอ๋อฉันอยากจะเป็นมันก็ต้องมีพลังคุณลองเอาวิธีนี้ไปทำคือมันไม่ได้เสียตังค์มากแล้วมันไม่ได้เสียเวลาถ้ามันทำแล้วมันสำเร็จมันก็มันก็ดีนะแต่ถ้าเราลองอะไรที่ดีๆมันมันก็ต้องต้องลองเพื่อเห็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ หรือหรือในเรื่องของเอ่อนักยิมนาสติกคนหนึ่ง ของรัสเซียเขาก็ใช้วิธีนี้ค่ะเขาเอาในเรื่องของ Vision Board ค่ะเขาเรียกว่า Nastia ลีควินอ่าเขาเอา vision board หมายความว่าเขาจะเขียนเป้าหมายแล้วเขาเอาเวลาเขาแข่งแล้วสำเร็จอ่ะเขาก็จะเอารูปตัวเองมาแปะ แล้วเขาก็จะเขียนเป้าหมายว่าเขาจะเป็นนักยิมนาสติกแบบไหนอันเนี้ยเขาก็จะเขียนเราก็ลองให้ลูกของเราหรือนักกีฬาหรือตัวเราไม่จำเป็นต้องเป็นนักกีฬาก็ได้ เขียนสิ่งนั้นทำสิ่งนั้นมันเห็นผลลัพธ์ อย่างไม่น่าเชื่ออันนี้คือด้วยความทำส่วนตัวด้วยเนาะแล้วเราก็แนะนำนักกีฬาบางท่านลองทำแล้วมันก็เห็นผลลัพธ์แต่แค่ว่าต้องทำต่อเนื่องเนาะเพราะสิ่งนี้มันต้องเกิดการเริ่มจากการเปลี่ยน mindset เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดเริ่มจากกระบวนการคิดของแต่ละคนอันนี้มันต้องใช้เวลาและมันจะเห็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่าดังนั้นวันนี้ถ้าเรายังมีเวลาในการที่จะปั้นนักกีฬาหรือลูกของเรามี mindset ที่ดีและเราสามารถที่จะ input ตรงนี้ได้มันจะเจ๋งมากอ่ะมาดูวิธีแรกในเรื่องของ input นะวันนี้สอนในเรื่องของ แนวคิดการคิดการปั้นลูกนักกีฬาด้วยกระบวนการ คิดแบบเป็นระบบคือมี input process output input มันคืออะไรบ้างอ่ะก่อนที่วันนี้เอาไว้ เวลาเร็วมากยี่สิบกว่านาที input คือในเรื่องของเวลาว่าให้ความสำคัญนะ อาหารสมองคุณต้องเลือกเสพ เลือกเสพสิ่งที่ดีให้กับ ลูกนักกีฬา คุณจะต้องเลือกคุยกับคนคือเวลาเราเห็นอยากเห็น output ของการเป็นนักกีฬาระดับโลกหรือระดับไหนก็ตามคุณจะกลับมารู้ทันทีว่าวันนี้เราจะมี input อะไรให้เขาเราจะมีป้อนอาหารอะไรให้เขาเราจะมีปัจจัยนำเข้าอะไรบ้าง คุณต้องเลือกเสพเลือกคุยเลือกคบ โอเคไหมเลือกอ่านและเลือกอยู่ให้เป็นอะ เลือกอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มันใช่ต่อการไปสู่การเป็นนักกีฬาเลือกเสพ หนังสือเลือกเสพเพลงเลือกเสพ ในเรื่องของการฟัง ที่มันเหมาะและไปตอบโจทย์ตรงนั้นเลือกคบคนที่เขามีแนวคิดเป็นพลังบวกคุณก็เพื่อไปตอบโจทย์ตรงนั้นอันนี้คือสิ่งสำคัญ ถ้าวันนี้เรายังไม่ได้ทำตรงเนี้ย ปัจจัยนำเข้าหรือ input เรามันไม่ใช่ที่จะไปตอบโจทย์ดังนั้นคุณก็ต้องติ๊กมันออกอะค่ะอันไหนไม่ใช่แล้วก็ เอาสิ่งใหม่เข้าไปแทน ปัจจัยนำเข้าของเรามันเริ่มมีคุณภาพแล้วเหมือนเวลาเรากินอาหารที่มี มีคุณภาพที่ดี อาหารเพื่อสุขภาพร่างกายเราก็จะแข็งแรงตามนั้นถูกต้องไหม อันนี้คือ input ของเราแล้วกระบวนการล่ะมันมันมันมามามาช่วยยังไง เวลาเรามี input ที่ดีละแสดงว่า มัน input ของเราเนี่ยมันอิ่มทั้งกายและใจเพราะเราฝึกทั้งจิตใจด้วยใช่ไหมคะฝึกในเรื่องของสมาธิด้วย input ดีๆ ร่างกายแข็งแรงจาก input เรียบร้อยละต่อไปมาถึงกระบวนการฝึกของนักกีฬา เวลาเราฝึกของนักกีฬาเนี่ย บางคนโค้ช พ่อแม่ผู้ปกครองมีผลนะต่อในเรื่องของกระบวนการคือเรื่องระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงเอาพุต เวลาเราฝึกฝนตัวนักกีฬาเองเนี่ย เราต้องดู ดูเขาเรียกว่าดู performance ดูในเรื่องของความรู้ทักษะของเขาด้วย กับสิ่งที่เราป้อนเขาไป ตรงกลางที่เป็นกระบวนการเนี่ยเราต้องทำให้เขาเกิดความเข้าใจ เข้าใจใน การฝึก ตรงนั้น บางคนโค้ชสั่งให้ทำก็ทำแต่ไม่เข้าใจว่าอ๋อทำแล้วมันไปตอบโจทย์เป้าหมายไหมถ้าเป้าหมายมันบางครั้งมันไม่ใช่เราก็ต้องสามารถที่จะถาม และเกิดการพัฒนาในตัวนักกีฬานั่นเองดังนั้นนักกีฬาต้องเข้าใจ พ่อแม่ก็ต้องเข้าใจด้วยโอเคไหม ในเข้าใจในสิ่งที่กำลังฝึกและเข้าใจที่บอกว่าอันนั้นอะมันสามารถที่จะฝึกในเรื่องของกายใจตรงนั้นไปสู่ เอาพุตที่เป็นนักกีฬาในระดับหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วแต่คุณได้หมดเลย อันที่สองถ้าเข้าใจแล้วไม่ฝึกฝนเป็นไงจบเพราะอะไรกีฬามันเป็น skill อะกีฬามันเป็นทักษะอะไรที่เป็นทักษะเป็นไงมันก็ต้องฝึกฝนยิ่งฝึกมันก็ยิ่งเก่งจำไว้ว่าต้องฝึกมากพอมากพอด้วยซ้ำ แต่การฝึกนั้นมันต้องสนุกนะ โอเคไหมคือถ้าใครฝึกกีฬาหรือเล่นกีฬาแล้วมันฝืนอะหรือว่ามันโดนบังคับมาเหมือนเหมือนเราอะโดนใครบังคับมาไม่พอใจปะไม่พอใจเนาะรู้สึกแบบอะไรรู้สึกแบบ เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จเมื่อไหร่จะเลิกเล่นสักทีมันมันอารมณ์อย่างเงี้ยถ้าอารมณ์อย่างเงี้ยไม่เอานะแสดงว่าอันเนี้ยไม่ใช่ passion ของของของคุณโอเคไหม หรือเวลางานก็ตามคุณก็ต้องถามตัวเองให้ได้ถามใจตัวเองให้ได้ อันที่สองเราเข้าใจละเข้าใจแล้วฝึกฝนละ อันที่สามคือคุณต้องมีความเชื่ออันนี้บอกให้ความสำคัญมากนะในเรื่องของความเชื่อ <coughs> บางคน คือเวลาเรา ว่าคิด โปรเจกต์หรือคิดในการทำงานเนี่ย ว่าก็อยากจะแชร์เนาะว่า สิ่งสำคัญเนี่ย บางครั้งครั้งแรกลังเลเหมือนกันเฮ้ยมันจะเป็นได้ไหม มันจะทำได้ไหมวะมันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ แต่ ฝึกบ่อยๆว่าถ้าเรามีเป้าหมายสิ่งที่จะทำหนึ่งสองสาม เราจะเชื่อทันทีว่าเฮ้ยเชื่อเชื่อเสร็จพูดกับตัวเองเลยว่าแม่งอันนี้มันทำได้ คุณรู้ไหมว่าถ้าเรามีความเชื่อต่อสิ่งที่เราจะทำ เรามีความเชื่อต่อแมตช์ที่เรากำลังจะแข่งขันเรามีความเชื่อกับสิ่งที่เรากำลังจะ จบโปรเจกต์หรืออะไรก็ตามมันจะทำให้เรามีพลังแล้วมันพลังมันมาจากไหนไม่รู้อะแล้วมันทำได้อะอันนี้คือพลังแห่งความเชื่อ สิ่งที่เรายึดเนาะเรามีความเชื่อกันถ้าเรามีความเชื่อ คุณรู้ไหมว่าอะไรจะตามมา ความเชื่อมั่น ความเชื่อมั่นในตัวเองมันมันทะลุมาเลยอ่ะมันมาจากไหนไม่รู้มันรู้สึกแบบเฮ้ย ลุย วายใช้คำว่าลุยนะ เอออันนี้ wording นิดหนึ่งวายจะไม่ใช้คำว่าสู้ๆโอเคสู้ๆถ้าสู้ๆแล้วมันเหนื่อยอ่ะวายจะบอกเฮ้ยลุย ลุยแล้วมันมีพลังเห็นปะเฮ้ยลุยมันมีรอยยิ้มเนี่ยถ้าสู้ๆสู้ๆรู้สึกเหนื่อยไหมรู้สึกแบบ ต้องใช้พลังในการที่จะแบบสู้ๆสู้ๆดูหน้าตานะมันไปอันนี้เพื่อนเพื่อนลองลองลองเอาไปใช้กับตัวเองเนาะแล้วแต่นะอันนี้อันนี้อันนี้เทคนิคตัวเองนะคะมักจะไม่ค่อยใช้คำว่าสู้ๆรู้สึกเหนื่อยกว่าแต่อันไหนที่มีพลังแล้วลำนีรอยยิ้มออกมา โอเค อันนี้เราก็จะมีอยู่กระบวนการตรงเนี้ย <coughs> กระบวนการนะหนึ่ง คือคุณต้องเข้าใจ แล้วก็ฝึกฝนทำมันบ่อยๆให้มากพออันที่สามคุณต้องมีความเชื่อและอันที่สี่มันความเชื่อมั่นก็จะมาแล้วคุณก็จะบอกว่าฉันทำได้สุดท้ายที่เราบอกว่า input ไปแล้ว input คือ เลือกครบเลือกเสพเลือกกินเลือก เลือกทุกอย่างที่มันดีต่อกายและใจแล้วกระบวนการคือฝึกด้วยความหนึ่งเริ่มจากเข้าใจถูกต้องไหมเข้าใจฝึกบ่อยๆทำซ้ำๆนะและอันที่สามก็คือมีความเชื่อและความเชื่ออันที่สี่ความเชื่อมั่นจะมาสุดท้ายที่เรากำลังจะบอกว่าในเรื่องของ เอ่อ output output นี่คือผลลัพธ์หรือผลผลิตที่มันออกมาคือนักกีฬาคนนั้นหรือคุณคนนั้นจะเป็นคนที่มีคุณค่า คุณจะชนะคุณชนะแล้วมันเป็นยังไงคุณคุณชนะคุณได้รับเหรียญตัวคุณเองก็รู้สึกภูมิใจถูกต้องปะแล้ว ถ้าคุณเป็นตัวแทนของประเทศชาติไปแข่งโอลิมปิก แล้วคุณ ประชาชนไม่มีความสุขชื่นชมคุณ ถูกต้องไหมนั่นคือคุณค่าที่คุณทำให้คนทั้งประเทศไม่มีรอยยิ้มอ่ะ และตัวคุณเองก็ไม่ภูมิใจในตัวเองอ่ะ แล้วสิ่งที่คุณบอกว่าฉันอยากรวยฉันอยากมีรายได้มาให้พ่อแม่มันตามมาเอง เข้าใจไหมมันตามมาเองโดยที่คุณบอกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงแต่ถ้าบางคนเนี่ยไปมองเห็นมูลค่ามาก่อนมันจะรู้สึกกดดันตัวเองดังนั้นวันนี้กระบวนการคิด ของนักกีฬากระบวนการคิดของพ่อแม่กระบวนการคิดของโค้ชหรือกระบวนการคิดของใครก็ตามถ้าวันนี้ เราคิดแบบเป็นระบบ แสดงว่าเรากำลังมีการจัดการความคิดที่ดี ดังนั้นเวลาเราจำเอาไปใช้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ทุกกระบวนการแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์อย่างเหลือเชื่อวันนี้มีเทคนิคนิดนึงก่อนที่จะจบไลฟ์นี้อ่านี่วาวสรุปมาอยากให้เพื่อนๆทุกคนลอง recheck ตัวเองนะว่าวันนี้การที่เราจะมี input process output ที่ดีเรากำลังจะปั้นลูกนักกีฬาวันนี้ให้กลับมาดูตัวเองทุกครั้งว่าจะบอกว่ามันจะสอนใครก็ตามแต่ถามว่าตัวเองเนี่ยทำได้ดีหรือยังคุณก็ต้องกลับมา recheck ว่าวันนี้อยากให้เราผลิตนักกีฬาที่มีคุณภาพวันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองโค้ชเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือยัง คุณต้อง recheck แต่ละวันว่าคุณทำอะไรในการพัฒนาตัวเอง เอาง่ายๆ คุณสิบข้อนะว่าให้เป็นของแถม เออเจ็ดข้อเลยกัน ตื่นเช้ามาทำอะไรที่มีประโยชน์ ตื่นเช้ามาทำอะไรที่มีประโยชน์ อันที่สอง ฝึกสมาธิกันบ้างหรือเปล่า อันนี้หมายถึงว่า input สมมุติพ่อแม่ผู้ปกครองโค้ชนะ เราจะไปสอนนักกีฬาให้เขามีสมาธิให้มีมีจิตแกร่ง ให้เขากินอาหารที่ถูก ให้เขาทำนั่นทำนี่วันนี้ถามพ่อแม่ผู้ปกครองหรือโค้ชหรือใครก็ตามที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนักกีฬา คุณได้ดูแลตัวเองดีหรือยัง ถ้าวันนี้คุณดูแลตัวเองดี นั่นแหละคุณจะเป็น input ที่ดีของนักกีฬา โอเคไหมคุณจะเป็น input ที่ดีของนักกีฬา เพราะคุณคือคนที่นักกีฬากำลังจะคุยด้วย เพราะคุณคือคนนักกีฬาคนที่นักกีฬากำลังจะคบด้วย และคุณเป็นคนที่นักกีฬาแม่งโคตรใกล้ชิดด้วย วันนี้เช้ามาเราทำอะไร เรามีรอยยิ้มหรือเรามีหน้าบึ้ง มันมีผลนะ input ที่ดี อันที่สองเราฝึกสมาธิ พูดกับตัวเองบ้างไหม ที่จะพูดกับให้พลังใจกับตัวเอง หรือเช้ามามีแต่ต่อว่าบั่นทอนในชีวิตของตัวเอง อันนี้คือข้อที่หนังสือที่เราอ่านเป็นยังไง พ่อแม่ผู้ปกครองลองเช็คดู คุณสุภเลิกสวัสดีค่ะ วันนี้เราลองกลับไปฟังย้อนหลังนะ เดี๋ยวจะปิดจบไลฟ์พอดีเลยนะคะ พูดถึงกระบวนการคิดในการที่จะผลิตนักกีฬาที่มีคุณภาพ แต่ตอนนี้กำลังจะบอกของแถมว่าการที่จะผลิตนักกีฬามีคุณภาพ input ในวันนี้คือทุกคนที่ฟังไลฟ์นี้พร้อมตัววาว เรามา recheck ดูว่า เจ็ด ข้อเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยเราทำอะไรที่จะทำให้ตัวเรามีคุณภาพชีวิตที่ดี แล้วลูกนักกีฬาของเราก็จะเป็นคนที่มีเป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพ ข้อที่สี่นะข้อที่สี่ ข้อหนึ่งคือตื่นเช้าเนี่ยทำอะไร มีอารมณ์แบบไหน มันอารมณ์แบบไหน คุณจะเป็นอารมณ์แบบนั้นทั้งวัน อันที่สองอาหารเอ่อ การฝึกในเรื่องของการพูดกับตัวเอง พูดแบบตัวเองแบบเป็นพลังหรือเปล่า หรือพูดกับตัวเองแบบเชิง negative อันที่สามคือหนังสือที่เราอ่านในแต่ละวันเนี่ย คุณอ่านหนังสือประเภทไหน แล้วนั่นคือคุณกำลังจะเสพเข้าไป ออกกำลังกายบ้างไหม ดูแลตัวเองออกนะคะ เวลาเราไปสั่งให้นักกีฬาวิ่งรอบสนาม นักกีฬาว่ายน้ำกลับไปมา เราจะเข้าใจความเหนื่อยว่าเท่าไหร่เขาเหนื่อย เท่าไหร่เราเหนื่อย โอเคไหม อันที่เอ่ออันที่เท่าไหร่แล้วจำไม่ได้ก็คือลงมือทำอย่างต่อเนื่องและมากพอสุดท้าย สุดท้ายข้อสุดท้ายคือ คุณจะต้องทำ to do list คือ list มาเลยว่าในแต่ ก่อนนอนนะ คุณทำ to do list ของพรุ่งนี้เลยว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เช้าเราจะทำอะไรบ้าง นี่แหละมันจะทำให้เราสามารถ recheck ตัวเอง มันจะปรับวิธีการคิดของเรา และเราจะเป็นคนใหม่ที่มันมีพลังให้กับทุกคน ขอให้ทุกคนเอาหลักวิธีคิดตรงนี้ไปผลิตนักกีฬาไปผลิตลูกของคุณไปผลิตตัวเอง ให้ เป็นคนที่มีคุณภาพให้เป็นนักกีฬาที่มีคุณภาพและมีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยโอเคไหมคะโอเควันนี้ก็โอ้ไลฟ์ไปครึ่งชั่วโมงละกะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเพราะไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์นะคะไม่ใช่วินัยหายนะคะพอดีแอบไม่สบายนิดหน่อยนะคะก็โอเคหวังว่าไลฟ์นี้ ก็เป็นประโยชน์กับทุกคนและใครที่เข้ามาดูย้อนหลังนะคะก็สามารถที่จะ มาฟังและเอาไอเดียดีๆไปใช้ได้ก็ขอบคุณคุณปอนคุณกุลดานะคะครูจันยานะคะคุณสุภเลิกและเพื่อนๆหลายๆคนที่เข้ามาให้กำลังใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็สามารถที่จะติดตามในช่อง YouTube Channel ดร. Wow Sport Expert นะคะก็เราก็จะมีอะไรแบ่งปันทุกอาทิตย์ในวันพฤหัสประมาณช่วงหนึ่งทุ่มนะคะก็ติดตามกันใหม่โอเควันนี้พบกันเท่านี้ขอบคุณค่ะ